ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ตอน ตามรอยเทวดาเล่นดิน ณ วัดป่าพนมชัย
ฟังแกไม่ค่อยออกบางทีแกพูดค่อย
ณ วัดป่าพนมชัย จังหวัดศรีสะเกษ ดินแดนที่ยังคงอบอวลไปด้วยเรื่องราวแห่งศรัทธา วันนี้เราได้มาสนทนากับหลวงปู่ชร พระผู้ใกล้ชิดและเป็นประจักษ์พยานแห่งปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวง เทวดาเล่นดิน ที่เรื่องราวของท่านยังคงถูกเล่าขานไม่รู้จบ
คือเขาจะหนีไปอยู่ทั่วอยู่ในป่านะ คนที่เขาเคยพระที่องค์ไหนก็เคยอยู่กับท่าน โยมคนไหนเคยไปอยู่กับท่านเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยมายุ่งหรอก เขาอยากมาหาท่านเขาก็มากราบกราบแล้วเขาก็กราบ เขาไม่มาอยู่มาวุ่นวายหรอก พอบางครั้งแล้วก็ มันก็ไม่รู้จะพูดไงนะ แต่ว่าต่อไปเนี่ย สังขารของท่านก็จะมีแต่สังขารของท่าน ท่านไม่ได้มรณภาพนะ โยม ต้องเข้าใจนะ หลวงตาเบาะเราไม่ได้ว่ามรณภาพนะ เพียงแต่ว่าท่านสลับร่าง
หลวงปู่ชรได้เมตตาเล่าถึงเรื่องราวอันเป็นอัศจรรย์ของหลวงปู่สวง
เขาเขาสามารถ จะ เปลี่ยนร่างได้ถึงเจ็ดร่าง
ตอนที่ปู่เดินตามหลวงปู่สวง เจอหลวงปู่สวงที่ไหนฮะ
โอ้นู่นอยู่นู่น
ถอยหลังไปกี่ปีนะเนี่ย
โอ้
เปิดไฟ
ประมาณ ยี่สิบสามสิบปีบ่ สมัยเป็นเณร
เณรตอนนั้นอายุกี่ขวบ
ตอน ตอนที่ปู่เริ่ม ตอนที่ปู่เริ่มเจอกับหลวงปู่สวงตอนนั้นหลวงหลวงปู่เป็นเณรเหรอ
นั่นล่ะ เป็นเณรบวชอยู่ที่วัดสำโรงพลัน
ที่ศรีสะเกษนี่แหละ
ศรีสะเกษ
ครับ
วัดสำโรงพลันหลวงพ่อปลิ่น
แล้ว
ศิษย์ของหลวงพ่อมุม
อืม
อ๋อก็ มาหายาก็มาก็มาเจอท่านในป่า ที่แรกก็ไม่รู้จักท่านนะ
อ๋อ
เพราะว่าท่านเป็นพระที่ว่า ถ้ารู้อย่างอย่างเราเรานะ ไม่ใช่พระนะ อ่า ไม่ใช่พระนะพูดกันตรงๆนะ
ครับ
อ่าคือ คือท่านจะอยู่เหมือนเหมือน จะพระก็ไม่ใช่จะเณรก็ไม่ใช่จะโยมก็ไม่เชิงนะ นะท่านจะไม่ถือสาใครเลย อ่าท่านจะอยู่ของท่านอะไร อยากขี้แกก็ขี้ อยากเยี่ยวยังไงแกก็เยี่ยว อ่าอยากจะแก้ผ้าอาบน้ำแกก็แก้ผ้าอาบน้ำนะ แกไม่ได้สนใจใครนะ อ่า ก็ถึงได้ถามหลวงพ่อปรินนั้นว่า อ่า
โอ้ต้องย้อนไปสี่สิบปีนู่น
หลวงพ่อ
ยี่สิบตรงปีลืมแล้ว
ทำไมหลวงหลวงหลวงพ่อองค์นั้นทำไมถึงทำอย่างนั้น แกบอกนั่นแหละก็เรียกว่าคือ คือหลวงปู่สวง ทีแรกไม่มีใครรู้จักท่านหรอก ถ้าหลวงพ่อปรินแกไม่บอก อ่า นั่นแหละรู้จักแกตั้งแต่นั้นมา
แล้วอภินิหารของหลวงปู่สวง
โอ้หลายอย่างโยมบอกตรงสาธุ นะนี่คนลุกแล้วนี่ คนลุกไม่ใช่ลุกอย่างเดียวนะ ถ้าว่าท่านไม่เก่งจริงอาตมาก็ไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้นะโยม นะ
เริ่มเริ่มแรกหลวงปู่สวงแบบให้ให้หวยเขาหรือไง
ไม่ได้ให้นะท่านไม่ได้ให้ แล้วท่านก็ ก็ถึงบอกกับโยมนะว่าท่านไม่ได้ให้ นะ ท่านไม่ได้ให้ แต่ท่านจะพูดภาษาของท่านนะ
อ๋อคนก็ไปตีเอาเอง
เอาปฏิกันเอาเอง อ่าโยม อ่าพูดก็ไม่ใช่ว่าจังไรนะ อ่า สมัยนั้นนะอ่าไอ้พวก พูดถึงผู้หญิงนะไอ้พวกมีขนไม่มีขนนะมาเหอะเออมาหาหวยอ่า แต่แกไม่มีอะไรนะ นั่นแหละแกเอาก็อีกคนนั่นแหละก็อีพวกนั่นแหละ อ่า
หมายถึงยังไงฮะ <laughs> ยังยังไม่เข้าใจ
พูดไม่เข้าใจเนี่ย ไอ้พูดตรงๆไปมันก็ไม่ดีนะโยมมันออกสื่อนะ
อืม
เขาถึงบอกว่าแกเป็น ยังไงล่ะเขาเหมือนก็ อะไรล่ะ เขาว่าแกหยาบคาย
อืม
นะ เขาว่าแกไม่ใช่พระไม่ใช่เณร
อืม
แล้วแกก็ทำตัวเหมือนที่เขาว่าแต่จริงแกน่ะเต็มตัว ตัวจริงเสียงจริง
อืม
อ่าแกจะพูดอะไรเป็นอันนั้นนะ นั่นคือหลวงปู่ แกจะไม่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 นั่นอะไรนะ อ่าแกจะบอกนะไปบ้านไปตรงไหนก็แล้วแต่ตามทุ่งนาเนี่ย เห็นข้าวสารกูก็หุงกิน ไม่ได้เลือกเวลาเวลานะ เวลาไหนก็ช่าง กูกินกูหิว แกจะไม่เลือกนะ ปลาไม่มีเดี๋ยวหัวมันก็มีมันห้านาทีหัวใหญ่ๆจับปั๊บสองมือดินดุกดิกดุกดิกมาเลยนะปลานะ อ่าอย่างพวกอาตมาเนี่ยเป็นเณรน้อยนะ อ่าพวกรุ่นพี่ๆเขาก็ไม่ก็ไม่รู้จักนะก็หาเจ้าพระฆ่าปลานะ จับหักคอดูตะปัวนะเอา ปิ้งเฉยนะแกปิ้งของแกเองนะ
อืม
เราเอามาให้ลูกหลานกิน แล้วลูกหลานก็กิน กินแล้วก็ปอกไอ้หนังปลาน่ะวางไว้นะ เดินไปสักพักนึงเนี่ย จะไปเยี่ยวไปทำธุระอะไรก็แล้วแต่กลับมาเนี่ยมันมันไม่ใช่หนังปลาแล้วอันเนี้ย อ่า มันเป็นหมึกอ่าเปลือกมัน มัน เอาที่เอาเอากาแฟเลย
อืม
นั่นแหละ แต่ถ้าเรื่องปาฏิหาริย์ของแกเนี่ยแน่นอนเลยโยมว่า หลวงพ่อเนี่ยแกปาฏิหาริย์ของแกเก่ง ถึงบอกว่าถ้าจิตเนี่ย ขออย่างเดียวพลังจิตให้ให้เต็มที่ อ้าว นี่แหละแกสอนให้หนีนรกนะ อ่าแกสอน บทเดียวเนี่ยก็หลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วนะ แกสอนให้หนีนรก
อืม
แกไม่ได้สอนให้ไปหานรกแกให้เราหนีอย่างเดียว แต่เราทำได้ยังแกหรือยังเนี่ย ขณะอาตมาได้วันนี้นะอาตมายังบอกเลยยังไม่ได้คิดเลยแกเลย นะ แกก็สอนจังเหมือนกันนะ อ่าแต่แกสอนแต่แต่ตอนเรียนไม่ได้เรียนหรอกแต่แกสอน อ่าสอนในกระแสจิตของท่านเวลาเราทำมันโน่นทำมันนี่ท่านจะมาทำท่านจะมาบอกมาแนะมานำเอา เอาดิเอาก็แกนี่นะ ทีนี้คนที่ว่า คนไม่รู้จักแกจริงๆเนี่ยถ้าเราพูดไปก็หาว่าอุตริมนุษยธรรม พระภิกษุทำไม่ได้แต่เราไม่ได้เข้าทรง คือท่านมามาบอกเรา อ่าท่านมาแนะนำเรา อ่าบางทีเนี่ยเราไปปฏิบัติอยู่ในป่าเนี่ย บางทีแก แกมายืนดูนะ แกจะมาบอกนะ อ่าแกจะมาสอนนะ อ่าก่อนที่เราจะนั่งทำตัวยังไง อ่าก่อไฟไหมอะไรไหมแกไม่ได้นะต้องก่อไฟนะไม่ก่อไฟเดี๋ยวโดนเลยนะ
ทำไมหลวงปู่ไปไหนต้องก่อไฟตลอดเพราะอะไรฮะ
เพราะว่าที่รู้ๆแน่ๆนะ พวกนี้เขาเรียกว่าท่านได้ ไอ้พวกนี้เนี่ยกสิณ
กสิณไฟ
เตโชกสิณ ถ้าว่าไม่งึดอะไรหรอกนะหรือว่าอาตมาอาตมาจำมาใช้ทุกวัน นะ หน้าหนาวเนี่ย เขาต้องพิงไฟใช่ไหม
ครับ
แต่แกต้องอาบน้ำ เล่นน้ำปะกระช้างตามตาม เอาวันบางทีวันหนึ่งสามหนสี่หน
หน้าหนาวนะ
หน้าหนาวนะ อ้าวนี่ พอหน้าร้อนนี่นะไป ไปแบกฟืน อ่าฟืนเนาะลมใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนาะ แต่ทำงานมันจะแบกไหว ว่างั้นเอาตีนถีบ ถีบมันก็ยุกยุกยุกเอานั่นแหละยกขึ้นบาเลยมันว่าก็ยกขึ้นบาเอาเอ๊ะมันมันเอาไปได้นะเอา เนี่ยเวลาแกไม่อยู่ไม่ได้ยกไม่ได้เลย เนี่ย เนี่ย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  มันต้องงึดนะ แต่อาตมาก็จำมาใช้ได้ทุกวันนี่แหละวิชาแกนะ
แล้วปู่ทำได้ไหม
จะทำได้ไม่ได้แล้วตอนนี้ก็ทาแล้วร้อยโลต่อร้อยโลเนี่ยมาเดินแข่งกันเนี่ยแบกข้าวสารเนี่ย
ได้ปู่เคยแบกอยู่ ก็ตีนถีบไม่ที่บอกอู้ปู่ใหญ่ขนาดนี้ทำไมปู่จะแบกไหวปู่ก็ลองเอาตีนเหยียบดึกดึก
แต่ทีนี้ว่าหนึ่ง
แบก
เราน่ะพ่อ เราเป็นมนุษย์นะพ่อนะ เขาเป็นอะไร
เนี่ย จริง
มองดูเขาอย่างเงี้ย เราจะสู้เขาไหวเหรอ อายุปูนนี้แล้วนะพ่อนะคนเรา ถอยแล้ว ยกให้ลูกหลานเขาเขาไปเถอะ นะ นี่มัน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  คือไม่ใช่ว่าเราอยากนั่นนะคือไม่ใช่ว่าอยากเหยียดให้ใครนะคืออยากให้เขามาศึกษา ให้มาเราเรียน อ่าให้มาปฏิบัติเนี่ย ไม่ต้องไปเรียนมาจากครูไหนหรอกโยม เอาจากพระพุทธเจ้าเราเนี่ยเอามาใช้เลย อ่า มาปฏิบัติ อ่า คนเราเนี่ยเราบังคับจิตตัวเองไม่ได้แล้วจะไปบังคับของใครเขาได้ล่ะ อืมถ้าเรารบกับกิเลสเราไม่ได้จะไปรบกับกิเลสคนอื่นเขาได้ยังไง แกสอนอย่างนั้นนะหลวงพ่อใหญ่ หลวงตาเบาะเรานะ แล้วแกก็ เป็นพระที่ไม่สะสมนะ เขามาถวายเงินเนี่ยก็นั่งดู วันนี้หลายๆบาทนะพวกเราได้ไปซื้อขนมว่าจะฉันนะคิดในใจนะ เผลอนะเผลอ เพราะเผาทิ้งหมด มา บุหรี่นี่เหมือนกันนะพ่อนะ ใช้ไว้ในกระเป๋านะ เราก็นึกว่าแกจะมาจกเอาไปสูบนะ มีบุหรี่ไหมผมมีหลวงพ่อ เดินมาจกเอาเองนะ จกให้ไม่เอา อ่าต้องมาเอาเองเอาไปแล้วแล้วจะเอาไปสูบพอพอไปจริงไหมอย่างนั้นแหละ แกเอาอย่างนั้นล่ะอืม เอานี่นะเอากับแกนี่ แกเอาทุกอย่างนะ คือแกจะทดสอบดูจิต ลูกแกแต่ละคนแต่ละคน นะใครจะอยู่กับแกได้นานใครจะอยู่กับแกได้ทน นะ แบกฟืนก็เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าเลาะๆนั่นนะเฮ้ย ไม่ตรงนั้นมีนะไม่เอาแกไม่เอานะต้องไปนู่นแหละแกบอกว่านู่นแหละนะ อ่าต้องไปนู่นแหละนะจะมาเอาเลาะๆนั้นไม่ได้นะแกรู้อีกนะ แกรู้อีก คือแกจะสอนเราเนี่ยแกสอนให้เรารู้ รู้อะไรหนึ่งอย่าไปเกี่ยงกัน ไปเห็น อย่างโยมพ่อทำไร่ใช่ไหมเอ้ยทำนา ไปถอนกล้าไว้ใช่ไหมตีเถือกไว้แล้ว มันดำไม่เสร็จเฮ้ยเดี๋ยวกูดำ ไม่ต้องแล้วกูสัตว์ของกูแล้วจะมาคืนนี้แล้วเจ้าของประจำเช้าเอาที่หาหมดแล้ว แกดำไว้นะปึ๊บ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 นะถอดทิ้งหมดเลย ถอดหมดเลยนะ นุ่งแค่ไอ้นี่แค่อันเดียว แกนุ่งอันเดียวนุ่งผ้าขาว ดำนา <laughs> เสร็จ อ่าเดี๋ยวกูมาเกี่ยวแน่มีการอย่างนั้นด้วยนะ แล้วแกก็กลับมาเกี่ยวจริงๆด้วยอ่า เทนนั่นเขารู้จักหมดแหละแถว บ้านรุนแหละ บ้านรุนบ้านเนี่ย แถวว่าสะเดาน้อยเนี่ยบ้านสะเดาเนี่ย แถว บ้านหัวช้าง แถวเนี่ย แถวขันทลักษ์เนี่ย ผู้ขันเนี่ยเขารู้จักแกหมดแหละมีแต่บ้านแกอยู่ทั้งนั้นแหละ ไม่ใช่ว่าแกจะมาอยู่ตรงนี้ทีเดียวนะแกไปของแกสมมติว่าแกมาอยู่ตรงเนี้ยอาทิตย์หนึ่ง อ่าเดี๋ยวอาทิตย์ อาทิตย์หน้าเรากูจะมาหาหลวงพ่อไว้ มาเหอะเห็นแต่รอยตีน ไปแล้วเราจะไปได้ตอนไหนก็ไม่รู้
แล้วการขับถ่ายของหลวงปู่อะ
โอ้ว่าพื้นบาปนี่ ก็ไม่รู้จะทำไงนะก็ไม่เห็นแกจะคือเขานะนะ ถ้ากว่าขี่ตอนไหนถ้ากว่าเยี่ยวตอนไหน แกไม่เป็นว่าแกว่ากูไปขี้ก่อนไม่ว่ากูจะไปเยี่ยวก่อนไม่แกพูดจะทีนะ
เคยเห็นหลวงปู่นั่งถ่ายให้เห็นเห็นไหม
ไม่เคยเห็นเลยนะ
ไม่เคยเห็น
ถ้าเห็นอีกทีก็คือแกจะบอกนะมึงไปกบลุงขี้ให้กูหน่อยแค่นั้นแหละ แต่เราไปจะไปนั่นแหละไปไม่เห็นแล้วลุงขี้จักมาแล้วใครกบมาแล้วก็ไม่รู้ แต่แกใช้เราไปนะ อร่อยคุดก็ไม่มีรอยอะไรก็ไม่มีแล้วนะ แล้วมันอยู่ไหนแล้วกองขี้ <laughs> เออ แกก็แปลกเหมือนกันนะ ไปกับหลวงพ่อเนี่ยแกจะเหมือนเหมือนแกจะ แสดงหนังให้เรารู้นะ อันนี้ก็เกี่ยวข้าวอยู่เนี่ยเต็มนะบิ่งนา สระน้ำเขา นะสมัยสระน้ำเขาก็เขาก็อย่างนี้อย่างนั้นแหละอย่างก็ พูดนั่น สระก็อยู่อย่างเงี้ย แกทอดชีวงชอดชีวรเนี่ยแกผ้าเอามือจะกุมจะกระปุกเอาลงนะ ถ้าบอกหลวงพ่อนะ โยมเขาเกี่ยวข้าวไม่อายเขาไม่เห็นกูหรอก ถ้าคนเดินตามท่านเรารู้
แต่ปู่พูดภาษาเขมรใช่ไหม
พูดในภาษาเขมร มาอยู่นี่แกก็พูดเขมรนะมวนเอาพังให้เด้อ อ้าวน้อยน้อยยังน่าเอาอุ้ยจิน วุ่นวาย แล้วก็จะพูดละวุ่นวาย อ่า นั่นแหละ แกไม่ได้อยู่นั่นไงโยมพ่อ ใช้กระแสจิต ใช้พลังจิตพลังกาย สัมผัสท่าน แล้วจะรู้ว่าท่านอยู่นี้จริง
จากการที่ได้อยู่ใกล้ชิดกับหลวงปู่สวง
ไม่ใช่อาตมาไม่อยากพูดไม่อยากอะไรคืออะไรแล้วมันมี
ทำให้หลวงปู่ชร
เดี๋ยวก็ได้ยินว่า
รู้เรื่องราว
พังพังแล้วเนี่ยอยู่เนี่ยทำไมไม่มามั่ง
และเห็นสิ่งอัศจรรย์กับตาของตัวเอง
มีแต่อย่างนั้น
แล้วนำมาถ่ายทอดให้ทางช่องได้เผยแผ่ในพุทธคุณของหลวงปู่สวง
เนี่ยอย่างตอนนี้ยังเอารูปพ่อไว้หลังๆตัวเจ้าของไว้ข้างหน้า
ในคลิปหน้า หลวงปู่ชร ยังได้เล่าเรื่องราวอภินิหาร
ผู้กระทำร่างกายมันถูกเหรอ
ที่ได้เจอมาชนิดที่เรียกได้ว่ามันเป็นไปได้อย่างไร
ลูกขี้หัวพ่อเหรอ
ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป
ขี้ได้แต่ตอนเล็กๆนั่นแหละแต่ยายแล้วไปขี้ได้ยังไง มันมันมันพระก็คือเสมออาจารย์เกินไป
และถ้าหากว่าไม่เป็นการรบกวนมากเกินไป ขอให้ท่าน
มันก็ไม่ได้สวยไม่งาม
ช่วยแชร์ไปให้กับคนที่ท่านรักด้วย
อาตมาไม่พอยุ่งก็
สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
นอกจากว่า ญาติโยมที่เขามาเขามาศึกษาหาความรู้ว่าเออเราก็แนะนำท่าน ท่านรู้แล้วเออว่าพ่อเราเนี่ยท่านมีชีวิตอยู่ท่านอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ท่านไม่ใช่